สาวไบรท์โพสต์ภาพรถป้ายแดงแต่ไม่รู้โฟกัสคนหรือว่ารถดีค่ะ สวยและรวยไปอีกแล้วค่ะสำหรับไบรท์ พิชญทัฬห์ล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยโพสต์รูปกับรถสีขาวคันใหม่ป้ายแดง พร้อมแคปชั่นว่าถ้าใจเราฟินหวยกินก็ไม่เป็นไรจ้ะแต่ดูเหมือนว่าหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาไม่ได้โฟกัสที่รถเลยนะคะเพราะว่าคอมเมนต์เองเนี่ย แซ่บจริงๆแล้วค่ะได้บอกเอาไว้ว่าแหมชุดนะเดี๋ยวนี้นี่แค่แซ่บเบาๆนะคะเนี่ยใส่เสื้อกล้ามโตยังออกอาการหวงขนาดนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวกันใหญ่ว่าโอ้โหพี่โตดูหวงไปนะคะจะเป็นยังไงมาติดตามชมภาพกันค่ะ